ดูหนัง Start It Up วัยสตาร์ท น็อนสต็อปได้ร่วมลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ ข่าวดีสำหรับแฟนหนัง Start It Up วัยสตาร์ท น็อนสต็อปที่กำลังสร้างความสนุกและแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆ คนอยู่ในขณะนี้โดยผู้ที่ไปชมภาพยนตร์มาแล้วเพียงแค่โพสต์ลงโซเชียลส่วนตัว และบอกว่าตัวละครไหนในเรื่องที่ให้แรงบันดาลใจกับคุณมากที่สุด เพราะอะไรพร้อมแนบตั๋วหนังมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณพร้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Start It Up เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Start It Up เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัยสตาร์ท น็อนสต็อปก็สามารถลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษจากทีมผู้สร้างอย่าง บริษัท ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทย จำกัดได้เลย คอหนังไทยต้องไม่พลาด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในการร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้ที่ และเช็ครอบฉายได้แล้วที่เมเจอร์ จะเป็นอย่างไร ถ้าอยู่ดีๆชีวิตวัยรุ่นสุดมันของแก๊งคุณมีเหตุให้ต้องติด stunt จนล้มกระทันหัน เหมือนกับสามเพื่อนซี้อย่าง เจีย นนกุลชานนท์สันตินธรกุล เด็กหนุ่มสุดซ่าที่คิดว่าชีวิตยังมีเวลาให้สนุกอีกเพียบ เลยไม่สนใจจะเรียนรู้ทำธุรกิจร้านอาหารต่อจากป้า พี่พัง โจ๊กโซคู รุ่นพี่สุดโข่งที่ขยันหาเรื่องตลอดเวลา แต่ถ้าเพื่อเพื่อนแล้วถึงไหนถึงกัน และเหลียง ปีเตอร์เซิงอี้หลุน นักศึกษาจีนที่มาเรียนเมืองไทย พูดน้อยต่อยหนักแต่ฝีมือทำครัวไม่เป็นสองรองใคร เมื่ออยู่ดีๆ นอกจากป้ากับม้าของเจียจะประสบอุบัติเหตุ จนสมองได้รับการกระทบกระเทือนแล้ว ธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวของเขายังจะถูก จิว ตู้ซี่ยี่ พี่สาวของเหลียงจ้องฮุบกิจการไปอีก งานนี้ถึงล้มได้แผลแต่ไม่มีวันยอมแพ้สามหนุ่มเพื่อนซีที่แม้ชีวิตจะไม่เคยเป็นชิ้นอัน ขอร่วมมือกันสตาร์ทภารกิจสำคัญที่มีร้านอาหารของครอบครัวเป็นเดิมพัน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสุดโหด มันฮาชนิด non-stop ทั้งเจอกับ นานา ใบเตยสุวพิษ ไตรพรวรกิจ ยูทูบเบอร์สาวสุดเฟี้ยว ฝึก skill บู๊กับครูมวยในตำนาน บินลัดฟ้า up level ฝีมือทำอาหารถึงเมืองจีน ทั้งหมดนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองและคว้าชัยชนะในการแข่งขัน Hunter Chef Tournament การแข่งขันทำอาหารสุดโหดที่จิวมีดีกรีเป็นแชมป์เก่า มาลุ้นกันว่าเหล่าผองเพื่อนจะนำพามิตรภาพ ความฝันฟันฝ่าด่านชีวิตสุดหินนี้ไปได้อย่างไร เมื่ออยู่ดีๆป้ากับม้าของเจียเกิดประสบอุบัติเหตุ จนสมองได้รับการกระทบกระเทือนแถมธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวของเขายังถูก จิว ตู้ซี่ยี่ พี่สาวของเหลียงจ้องฮุบกิจการไปอีก งานนี้ถึงล้มได้แผลแต่ไม่มีวันยอมแพ้แน่นอนสามหนุ่มเพื่อนซีที่แม้ชีวิตจะไม่เคยเป็นชิ้นเป็นอัน ขอร่วมมือกันสตาร์ท mission สำคัญที่มีร้านอาหารของครอบครัวเป็นเดิมพัน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสุดโหด มันฮาแบบ non-stop เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Start It Up เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Start It Up เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัยสตาร์ท น็อนสต็อป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนนกุล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนองกุล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโจ๊กโซคู เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระเจ้าโจ๊ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบเตยสุวพิษ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซิ่งอี้หลุน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนัง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรางวัล